เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าคิปโชเก้นักวิ่งระดับโลกเนี่ยให้ความสำคัญกับการนอนมากนะครับเขาจะนอนวันละ 9 ชั่วโมงนะครับเพื่อเป็นการฟื้นฟูร่างกายนะครับ วันนี้นะครับแอดป๊อปนะครับก็เดินทางมาตรวจการนอนหลับนะครับหรือว่า Sleep Test นั่นเองนะครับที่ The Sleep Clinic นะครับหาดใหญ่ครับผมพอดีมีโอกาสมาที่นี่นะครับก็เลยมาตรวจนะครับ ซึ่งตอนเข้าไปนะครับก็จะมีการเช็คประวัตินะครับว่ามีความเสี่ยงนะครับในการนอนหลับที่ไม่สบายหรือว่าหยุดหายใจขณะนอนหลับหรือเปล่านะครับผมหลังจากที่พูดคุยกับคุณหมอเสร็จนะครับผมก็ไปติดเครื่องนะครับอุปกรณ์นะครับสำหรับการตรวจนะครับว่าการนอนหลับของเราเป็นอย่างไรนะครับมีความผิดปกติในการนอนหรือเปล่านะครับผม แล้วพอเช้ามานะครับก็มาฟังผลนะครับกับคุณหมอนะครับ ซึ่งนะครับผลออกมาก็เป็นที่น่าพอใจนะครับแอดป๊อปไม่ได้มีการหยุดหายใจนะครับระหว่างนอนเยอะนะครับผมแล้วก็ไม่ได้มีอะไรน่าวิตกกังวลนะครับ หลังจากนั้นนะครับคุณหมอก็ได้ให้ลองใช้นะครับเครื่อง CPAP นะครับผมซึ่งเป็นเครื่องที่ใช้สำหรับแก้ปัญหานะครับการนอนกรนนะครับหรือการหยุดหายใจระหว่างนอนของคนไข้นะครับผมซึ่งใส่แล้วก็สบายดีมากนะครับ ใครสนใจนะครับก็ไปที่นี่เลยนะครับ The Sleep Clinic นะครับแก้ปัญหาการนอนหลับการนอนกรนนะครับผมเพราะว่าการนอนกรนเนี่ยเป็นอันตรายมากกว่าที่เราคิดนะครับ